ราศีกันย์ การงานมีแก้แต่มีคนช่วย การเงินต้องรอบคอบ ความรักดีใส่ใจกัน สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์ครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันครับ ช่วงที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีกันย์ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์ครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่ากันย์งานดีมีความสำเร็จ และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ สัปดาห์นี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินและก็ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนานะครับ ตั้งแต่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับดาวพระพุธย้ายราศีแล้วนะครับ มาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศก็จริงนะครับแต่ครองตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งนะครับวาสนาของคุณจะดีและโดดเด่นเป็นที่สุดในรอบปีแล้วนะครับเพราะว่าได้ตำแหน่งทั้ง อุจจาวิราช มหาจักรและก็ราชาโชคครับวาสนาเด่นนะครับสถิตที่เรือนวินาศเช่นนี้นะครับหมายถึงว่าคุณจะได้เกณฑ์ได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเดิมๆที่คุณ แก้ไขปัญหาไม่ตกนะครับเรื่องของในชีวิตประจำวันก็ดีปัญหาในที่ทำงานก็ดีคุณไปเคลียร์ไปแก้ไขไปปรับปรุงนะครับจะทำได้นะเพราะวาสนาคุณเปิดแล้วครับดวงเปิดแล้ว ทำกิจงานการใดก็แล้วแต่นะครับคุณผ่านไปได้ทำแล้วมันราบรื่นทำแล้วสำเร็จนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะครับแล้วอีกข้อหมายนึงก็คือถ้า ท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะแต่ไม่หายสักที เป็นหายนะครับมีเกณฑ์ ทำให้ถูกกับโรคถูกกับดวงครับดวงเปิดแล้วครับควรรักษาอย่างจริงจังครับพบแพทย์พบหมอจะรักษาแล้วหายได้เร็วนะครับถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์นะครับ ทางนี้ดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนพันธุก็ยังครองราชาโชคครับสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับ เป็นความหมายในทางที่ดีนะครับมีเกณฑ์ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวแล้วพูดคุยกันนะครับมีเกณฑ์ที่สำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ย จะได้รับผลประโยชน์นะครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะครับมีเกณฑ์อย่างสูงนะครับหมายความรวมถึงว่าช่วงนี้มีการเดินทางหรือว่าการติดต่อประสานงานทางไกลเนี่ย คุณทำได้นะครับมีความราบรื่นความสำเร็จนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนมรณะมาสถิตที่เรือนวินาศครับเป็นความหมายทางที่ดีครับ ความมรณะความล้มเหลวนะได้วินาศไปแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องของสุขภาพก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นเรื่องของทุกการเดินทางก็จะมีความสำเร็จนะครับหรือว่าการแก้ไขปัญหายากๆนะคุณทำได้นะครับอีกทั้งปัญหาเดิมๆคุณก็ผ่านไปได้นะครับ แล้วก็มีดาวพระเกตุด้วยนะครับอยู่ที่เรือนลาภะก็เรื่องดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยนำมาอยู่ที่เรือนลาภะเช่นนี้มีโชคลาภถือว่าโดดเด่นนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีกันครับมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะการงานครับย้ายราศีตั้งแต่ 24 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศก็จริงนะครับแต่ตำแหน่งเข้มแข็งอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเช่นเดียวกับดาววาสนานะครับครองราชาโชคอุจจาวิราชแล้วก็มหาจักร การงานดีอย่างแน่นอนครับเพียงแต่ส่วนหนึ่งนะเหมาะสำหรับงานที่ยากๆคุณทำได้ดีมากครับหรืองานที่ต้องแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้ากับเพื่อนร่วมงานคุณทำแล้วทำได้ความสำเร็จหรือว่าผลงานของคุณอาจจะโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านใดที่ทำมาค้าขายเนี่ยถือว่าค้าขายดีมีกำไรอย่างแน่นอนครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าหรือว่ากลุ่มของลูกค้าเดิมๆที่เสนอหลังจากนี้ไปนะครับที่เสนอแล้วชะลอการตัดสินใจนะครับหรือว่า ไม่ตอบรับมีเกณฑ์ไปเสนอหรือว่าติดต่อกันอีกครั้งสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะสามารถคุยกันได้ง่ายเจรจาค้าคล่องปิดการขายได้ไวนะครับแล้วก็ดาวพระอังคารเป็นดาวจุลศาสตร์ชาติด้วยนะครับ อยู่ที่วินาศถ้ามองเรื่องของการทำงานนะครับงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ พยายามรักษาน้ำใจในที่ทำงานนะครับอาจจะมีเรื่องอาจจะขัดใจกันบ้างนะครับพยายามใช้ข้อมูลใช้เหตุใช้ผลคุยกันนะครับ แล้วก็ดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนปุตตะช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนอริก็จริงแต่เป็นเกษตรนะครับถ้าเป็นเรื่องของงานใหม่งานใหม่ธุรกิจใหม่ ถ้าเริ่มต้นอาจจะมีบททดสอบอยู่บ้างมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างแต่คุณทำได้นะครับทำแล้วมีความสำเร็จนะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภาครับดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้อยู่ที่เรือนวินาศถ้ามองเรื่องของการ ติดต่อดีลงานนะครับงานใหญ่ๆงานสำคัญกับลูกค้ารายใหญ่ก็ต้องเตรียมการให้ดีครับไม่งั้นอาจจะผิดพลาดได้นะครับหรือว่าถ้าการทำงานบริษัทองค์กรก็พยายามเตรียมการให้ดีนะครับถ้าเป็นการเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะผิดพลาดเรื่องของ เอกสารก็ได้นะครับดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของตัวเลขด้วยต้องตรวจตาให้ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ไม่ต้องมาพะวงนะเพราะมีดาวพระอาทิตย์ครับเจริญวินาศนะแต่ตำแหน่งเข้มแข็งนะครับเป็นความหมายในทางที่ดีนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะมักจะได้รับลาภผลหรือโชคลาภลาภลอยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับซึ่งมาจากการแก้ไขปัญหากับคนนะครับหรือว่าการช่วยเหลือคนในที่ทำงานหรือว่าลูกค้าก็ดีนะครับมักจะได้รับคำสั่งซื้อเพิ่มนะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านั่นแหละครับ วันที่ 27 ถึง 29 ครับดาวพระจันทร์เนี่ย อ่อนกำลังนะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนซาชาครับ ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีลาภผลนะครับมีลาภผลจากการทำงานหรือผลตอบแทนจากการทำงานนะครับที่มากขึ้นด้วยเพียงแต่จะเก็บไว้ไม่อยู่รักษาไว้ไม่อยู่นะครับถ้ามาจากการค้าขายก็แนะนำว่าแบ่งส่วนหนึ่งนะครับบริจาคทำบุญนะครับจะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ทำงานบริษัทองค์กรก็มีเกณฑ์เรื่องของ ผลตอบแทนพิเศษหรือว่าผลงานนะครับแต่อาจจะถูกแย่งชิงไปได้ก็พยายามทำงานแล้วก็ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้ดีกว่าครับหรือถ้าเป็นผลงานคุณเองก็พยายามแสดงตนนะครับไม่งั้นจะถูกเรื่องของการแย่งชิงผลงานไปนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีกันครับมีดาวพระศุกร์นะครับเจ้าเรือนการเงินช่วงนี้อยู่ที่เรือนวินาศนะครับแปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีรายได้นะมีการเงินรายได้ปกติดีนั่นแหละครับเพียงแต่มีรายจ่ายแฝงนะครับหรือว่าเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะใครทำมาค้าขายช่วงนี้อาจจะมีรายได้ปกติหรือว่ามีรายจ่ายตามมาต้นทุนสินค้าและบริการที่สูงขึ้นนะครับหรือบางครั้ง เรื่องของรายได้ลาภผลเนี่ยต้องเก็บรักษาไว้ให้อยู่นะถ้าใน ทำมาหาเงินร่วมกันกับแฟนก็แนะนำให้แฟนเก็บไว้นะครับถ้าเป็นการทำมาค้าขายนะครับ ทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ต้องระมัดระวังรายจ่ายส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็เป็นเรื่องของตัวแทนกระแสเงินสดสภาพคล่องเช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังเรื่องของการกินการใช้ไว้ด้วยนะครับการสังคมหรือว่าการเดินทางย่อม ทำให้คุณมีรายจ่ายแฝงหรือรายจ่ายฉุกเฉินนอกแผนได้นะครับก็วางแผนให้ดีเพราะการเงินของคุณปกติดีวางแผนรายจ่ายนะครับจะได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีกันย์ครับ มีดาวพระฤหัสบดีครับเจ้าเรือนปัตตนินะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะครับถือว่าดีครับแต่ส่วนหนึ่งอาจจะมีเวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับ ห่างไกลกันบ้างนะที่การงานหรือว่ามีเหตุเรื่องของการเดินทางนะครับเพียงแต่ ด้วยความเป็นดาวเจ้าเรือนราชาโชคเป็นดาวตำแหน่งราชาโชคนะหมายถึงว่าสนับสนุนกันดีหรือว่าใส่ใจกันมากขึ้นนะครับส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันด้วยนะครับส่วนผู้ที่ยังโสดครับดูที่ดาวพระศุกร์แล้วก็ เจ้าเรือนปุตตานะครับดาวพระเสาร์ครับช่วงนี้เป็นตำแหน่งอริก็จริงครับเรื่องของรักใหม่ก็คุยกันได้นะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ที่เรือนวินาศก็แปลว่าไม่ได้แปลว่าเสียก็ทั้งหมดนะครับก็หมายถึงว่าพยายามอาจจะเป็นการพบรักทางไกลหรือว่าพูดคุยกันนะครับแต่ต้องดูใจกันยาวๆครับเพราะว่าดาว แห่งความรักอยู่ที่เรือนวินาศบางครั้งก็ ระมัดระวังนิดนึงถ้ามาชวนเรื่องของ การเงินการลงทุนนะมันจะเสี่ยงถูกหลอกถูกโกงได้นะครับก็พยายามรักตัวเองแต่ถ้าเข้ามาพูดคุยก็ดูใจกันยาวๆครับปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ด้วยครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับการงานมีแก้นะครับแต่มีความก้าวหน้านะครับการเงินก็ต้องวางแผนใส่ใจเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ความรักใครที่ มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วถือว่าความรักดีครับส่วนท่านที่โสดควรรักตัวเองให้มากดีกว่านะครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ากันย์งานดีมีความสำเร็จ และขอให้คุณมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ